สวัสดีค่ะทุกคนมีมีชี้ช่องรวยวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีหาเงินโดยที่เราแทบจะไม่เหนื่อยเลย แต่ทีนี้วันนี้เราจะให้ทุนชีนิดนึงนะ เพราะว่าการที่จะต้องทำสิ่งนี้ขึ้นมามันจะต้องมีเงินทุน สิ่งแรกให้เราไปที่โถส้วมนะคะ มันจะมีพุ่มตัวนี้อยู่คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งแพ็คของ Jungle Adventure Werewolf แล้วก็ Get Together ถ้าใครมี1ใน 3 แพ็คนี้ และมีภาคเสริม Cats and Dog นะคะ สามารถรวยด้วยวิธีนี้ได้ง่ายๆ ทำตามนี้เลยนะคะ เราจะเลือกอันที่ถูกที่สุด เพราะว่า Jungle Adventure เนี่ยมัน 55 เหรียญจริงๆของ Werewolf ก็ถูกนะ แต่ของ Jungle Adventure อย่างน้อยล่ะ มันก็มีดอกไม้ขึ้นมาหน่อย นี่คือสิ่งที่เราจะลงทุนให้หมีมีซิมทั้งหมดค่ะ 55 เหรียญกับพุ่มฉี่ 1 อัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไปที่มุมซ้ายบนสุดเป็นรูปบ้านและมีตัว i กดลงมา หลังจากนั้นเข้าไปที่รูป question mark เป็น trades panel เนอะเป็นอุปนิสัยของที่ดิน สิ่งที่เราจะต้องตั้งนะคะ แน่นอนเลย เป็นที่ที่ม้าหมาเขาจะมาป้วนเปี้ยน และยังไม่พอเป็นที่ที่น้องแงวเขาจะมาป้วนเปี้ยนอีก อย่างนั้นงี้เลยนะไหนๆเราจะมาหาเงินจากหมาแมวข้างทางแล้ว เราก็ให้เขามาผสมพันธุ์กันที่บ้านเราไปเลยค่ะกลับเข้าสู่ Live Mode และสิ่งที่ห้ามลืมเลย ก็คือเปิดสูตร Testing Cheats True ตามด้วย Money Zero ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราลงทุนไป 55 เหรียญ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเบลอกับ gameplay ได้เลย ใครก็จะไปวิ่งเล่นหรือจะไปทำอะไรกับ gameplay ก็ได้ สิ่งที่เรารอนะคะ ก็รอให้มีหมาหมามาแมวเดินมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านเรา งั้นระหว่างนี้เราก็ขอเล่นซิมชิวๆรอไปแล้วกันเนาะ อยากจะไปวิ่งรอไหมจ้าหมีมีให้แกวิ่งเล่นไปนะ รอมาหมามาแมวมาป้วนเปี้ยน คุณเท็ดรอสเวลโทรมาชวนไปบาตูไม่ไป ก็ทำหมีมีชี้ช่องรวยอยู่คนพวกนี้ไม่รู้จักกาลเทศะเลยนู่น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 วิ่งมาตัวหนึ่งแล้ว นี่วิ่งมาอีกตัวหนึ่งเมเยอร์วิสเกอร์วิสกี้วิสกัสหรือเปล่า ใช่จริงด้วยเมเยอร์วิสกี้นะคะ แมวข้างทางที่ชื่อดังใน map นี้ดูสิคะจำนวนหมาหมามาแมวที่อยากจะให้เราเป็นเพื่อนมาขอข้าวกิน แต่เราก็ไม่มีข้าวกินเหมือนกัน คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเราจะหาเงินจากพวกเขายังไง เราก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะคะ นี่ก็เล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีเงินสักแดง <laughs> ให้ตายเถอะพอจะอัดคลิปที่ไรนะทำไมต้องแกล้งกันด้วยเนี่ย ไปแล้วคุณผู้ชมตัวแรกเข้าไปแล้วค่ะ เขาจะเข้าไปทำอะไรคะเขาจะเข้าไปฉี่หรือว่าเขาจะเข้าไปหาของมาให้เรา ว่าไงหมาหมาอ้าวหมาหมาเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเขากระโดดเข้าไปแล้วก็กระโดดออกมา ส่วนคุณหมีหมีนี่ก็หมดไป1วันแล้ว <laughs> มันจะรวยเร็วป่ะวะเนี่ย ไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนไปประเดิมก่อนหมาหมาอาจจะไม่กล้าฉี่ก็ได้หมาคือถ้าสมมติว่าแกไม่หาของให้ฉันเลยอ่ะฉันก็ไม่มีเงินมาเลี้ยงพวกแกเหมือนกันเว้ยไปคุยไปเล่นไปดูแลรักษาเขารักษาอะไรก่อนเล่นด้วยกันดังนั้นไอ้เจ้าตัวเดิมมันกระโดดเข้าไปอีกแล้ว ดูสิว่ารอบนี้เขาจะโดดเข้าไปทำอะไร นี่คือสิ่งที่รอคอยค่ะ คุณแอสเปรกัส <laughs> <laughs> ชื่อแอสปารากัสได้ไปหาของมาให้มีมีหมานะคะเขาก็จะมาหาของจากพุ่มนี้ แล้วเขาก็จะเอาของขวัญมาให้เราหลังจากที่มาหาของให้ได้แล้วมีมีก็เปิดกล่องเลย หยิบกล่องขึ้นมา หมาตัวนี้หาฟอสซิลให้เรานะคะ เงินก้อนแรกมาแล้ว 45 เหรียญวันที่ 2 เราตื่นมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะหาอะไรกินได้ก็ไปเล่นกับหมารอต้องให้มาหมาพวกนี้ไปหาเงินมาให้อีกสักนิด อุ๊ยเจ้าน้องหนูตัวเดิมเมื่อวานเนี้ยแอสพารากัสกระโดดเข้าไปอีกแล้ว หาของดีๆมาให้แม่นะลูกอิชิมิมีวิ่งมารอเลยเร็ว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 อ้าวออกมาแบบไม่มีอะไรติดไม้ติดมือ <laughs> คุยขยะได้ปะไม่มีขยะด้วย นี่มันเริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ให้หมีมีเขาไปที่บาร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านมานะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องออกจากพื้นที่ เราจำได้อยู่ว่าบาร์เนี้ยเขามีตู้เย็นนะคุณผู้ชม แล้วสำหรับคนที่ไม่มีอันจะกินอย่างเราเราก็มากดที่ตู้เย็นนะคะแล้วก็ have a quick meal ไปมีมิไปกิน animal crackers ขอดูแลซิมแป๊บหนึ่งนะคะ เราขาดค่าการนอนหลับใช่ไหม เรามีพุ่มที่บ้านเรางั้น เราควรจะรีบกลับบ้าน เราจะไม่ออกจากล็อตนานนะคุณผู้ชม เพราะว่าการที่เราอยู่ในล็อตเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์ให้มาหมาเนี่ยเข้าไปหาของในพุ่มให้เรามากขึ้น อุ๊ย ในขณะที่เราเล่นกับมาหมาแถวนี้อยู่ ก็มีมาแมวนะคะ เข้าไปหาของให้เรา เพียงแค่เราลากลงมาในนี้ แล้วเราก็ดูสิว่าราคา0เหรียญ แกหาอะไรมาให้ฉันวะเนี่ย Pile of Feather ขนนก อ๋อ เราต้องกดเปิดก่อนค่ะ <laughs> อุ๊ย พอเราเปิดแล้วเราก็จะได้ขนนกมา 3 อัน ขายทั้งหมด 190 เหรียญ บอกแล้วรวยไม่รู้เรื่องเลยทีนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ผู้ที่ดูคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณจักรยาน หรืออะไรก็ตามในการลงทุน แต่สำหรับมีมีแล้วนั้นนะเราก็จะเอาพุ่มนะคะ มาลงทุนให้เขาสักพุ่มเดียวก็พอ เพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตู้เย็นของเรา แต่ทีเนี้ยตู้เย็นของเรามันจะเป็นอะไรไปมากไม่ได้อาจจะต้องใช้ off the grid ไปก่อน ไอ้ตัว cooler อยู่ไหน นี่ไง มันมีอยู่นะคะ มี cooler ของ off the grid อยู่ ตัวนี้ก็จะเราสามารถเอา quick meal ออกมากินจากในกระถางนี้ก็ได้ ทีนี้ในขณะที่เรารอใช่ปะเราก็เล่นกับหมาเล่นกับแมวไปเรื่อยคุณผู้ชม เดี๋ยวมันก็เข้าไปหาให้เรา มาอีกกล่องแล้วค่ะ ไปเปิดค่ะคุณมิมี เปิดออกมาได้ฟอสซิลนะคะ 70 เหรียญ มีเงินทุนมาต่อยอดแล้วนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ <laughs> จะรวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่มี3พุ่มแล้วนะ นี่ก่อนน้องไปนะคะ น้องก็หาขนนกเพิ่มมาให้พวกเราด้วย แล้วทำไมคุณหมีมีเขาไม่เดินมาหยิบขนนกวะมีมีแก bug อีกแล้วหรอแกเดินมาเปิดได้ปะอ่ะเดินโอ้ bug จริงว่ะนี่ตัวใหม่แล้วนะคุณผู้ชม <laughs> มันก็ยังคง bug อยู่ <gasps> น้องหามาให้อีก 3 อัน 175 เหรียญ และคุณหมีมีเขาง่วงเพราะฉะนั้นลงไปนอนได้เลยค่ะ เช้าแล้วก็มีมะหมาตัวใหม่ๆ มาทำความรู้จักพวกเราด้วย เราก็ต้องไปทักทายนะคะ ทักทายเพื่อเป็นการเข้าบ้านมาสิ เข้าบ้านมาเลยทุกตัวเลย สวัสดีนะจ๊ะ คุณโคเขาได้ไปหาขนนกมาให้เราอีกแล้วค่ะ เราก็ทำการเปิดขนนกออกมา และทำการขาย คราวนี้เราขายได้ 295 เลยนะคะ เราสามารถมีเตียงนอนดีๆได้แล้วนะทุกคน สิ่งแรกที่เราจะทำเลยก็คือเข้ามาโหมดสร้างบ้าน เอ้า ลืมปรับบ้านให้เป็น tiny อีก การที่เรามีแพ็ค tiny เนี่ยบ้านเราจะมี perk ต่างๆ มากมายมหาศาลเลยนะคะ แปลว่าถ้าฝนตกเราก็จะไม่เปียกแล้ว เพราะว่าเรามีหลังคาแซงๆว่าเป็นบ้านของเรา มีเตียงนอนคงจะต้องเป็นเตียงตัวนี้ เพราะว่าถูกที่สุดเลย วางเตียงลงไปสีไม่เข้ากับบ้านเอาสีอ่อนๆหน่อย เข้ากับบ้านอะไรก่อน <laughs> จะเอาอะไรมาเข้ากับบ้านก่อนบ้านไม่มีอะไรเลย ไปคุณหมีหมีไปนอนดีๆได้เลย โชคดีแค่ไหนที่คืนนี้มีที่คุ้มหัวนอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ ฝนไม่ได้ตกธรรมดานะคะ นี่เรียกว่าพายุเข้า แต่ก็เป็นพายุฟ้าประทาน เราได้แร่มาต่อชีวิต เราขอ take offer นี้นะ เพราะว่า หาเงินยากมากเลย แร่140นะคุณผู้ชม <laughs> ขอบคุณมาม่าที่เข้าไปหาของให้นะ ขอบคุณมากเลยอามีมีเปิดออกมา แล้วเนี่ยดูคุณผู้ชมซิมมันทำไมมัน bug อย่างงี้นะ ตัวเนี้ยเป็นที่ตัวนี้นี่คือตัวใหม่แล้วนะคะ เปิดออกมาดูสิว่าได้อะไร ได้ขนนกอีก3อัน400เหรียญมาแล้วน้องๆเริ่มทำงานกันแล้วหุยได้เพิ่มอีก2อันว่ะคุณผู้ชม ไหนมีมีเปิดออกมาให้หมดเลย เปิดออกมาอีกอุ้ยนี่ก็โทรมาหาจังเลยไม่ว่างมีมีเปิดสิเว้ยเปิดหน่อย ในกระเป๋าเราตอนนี้เราขายเพิ่มได้อีก310เหรียญค่ะมีเงิน 1,100 แล้วค่ะ สร้างผนังให้นะอ่ะให้อย่างเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ชีมาอาบน้ำหลังบ้านตรงนี้ เราควรจะต้องอัปเกรดเรื่องการกินของเราหน่อยเป็นตู้เย็นที่ดีขึ้นมาก็จะใช้เป็นตู้เย็น mini fridge ตัวนี้นะคะ เราจะเก็บเงิน 466 เหรียญไว้ใช้ยามจำเป็นนะคะ ทีนี้ตอนนี้ชีหิวมากให้มา have lunch แล้วก็กิน garden salad สิ ก็ซื้อตู้เย็นมาให้แล้วทำไมจะกินของฟรีอีกอ่ะเนี่ยใช้ชีวิตไปเพลินๆคุณผู้ชม พุ่มที่เราลงทุนนะคะ ก็จะเห็นผลนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากำไรนะคะมีหมีแกเข้ามาในบ้านได้ปะเข้ามาในบ้านเรามาเปิดกล่องในบ้านขนนกรอบนี้ขายได้อีก415เหรียญค่ะสุดยอดไปเลย ตอนนี้เรามีเงินทั้งหมด 878 เหรียญแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราควรจะให้ค่าจ้างการลงทุนของเราไปบ้าง หลังคาต้องขยายออกมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะขยายออกข้างๆนิดนึงนะคะ ค่าจ้างของพวกคุณนะคะ ก็จะเป็นถ้วยอาหารหมา ถ้วยสีชมพู1ถ้วย ถ้วยสีส้ม1ถ้วย และถ้วยสีฟ้า1ถ้วย เราจะต้องตอบแทนน้องๆพวกนี้นะคะ ด้วยอาหารนะคะ เราก็จะเติมอาหารลงไปในจานให้กับน้องๆนะ น้องๆจะได้มีความสุขที่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ เนื่องจากสภาพคล่องทางการเงินเราดีมากๆเลยนะคะ เราจะแยกห้องน้ำกับน้องๆใช้นะคะ ด้วยการซื้อห้องน้ำให้คุณหมีมีซิมด้วยตัวของเขาเองไปฉี่ค่ะ ใช้ชีวิตไปเพลินๆ ก็มีหมาไปหาของให้เราอีกแล้ว เราก็ทำการเปิดออกมาอาหมีมีกลัวฟ้าร้อง เปิดออกมาได้ขนนกอีก3อันขายไปค่ะ ได้อีก100 เราคิดว่าเราอาจจะต้อง give treat เขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ไปกินข้าวในจานข้าวเลย ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไม แต่คือ give treat ก็ไม่ยอมกินเพราะว่ายืนร้องอย่างเดียวเลยแม่เอา treat ไปแล้วไปหาของมาให้หน่อยสิ สับตูดแมวไปเลยสิคะ <laughs> คนหิวอ่ะ อุ๊ยมาหมาหาของมาให้อีกเหรอลูก2กล่องเลยเหรอ อุ๊ยขอบคุณมากเลย อ้าวหมาหากระป๋องเปล่ามาให้ว่ะ Liquid Rush อุ๊ยหมาหาตุ๊กตาเป็ดมาให้ <gasps> กระป๋องนี้ขายได้100เป็ดอีก90สุดยอดปะวิธีรวยวิธีนี้ คุณผู้ชมคะเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่บ้านของเราก็คือฟ้าผ่าตัวทำเงินของเราทิ้งไปนะคะเหลือแค่ผุยผงอันเนี้ยลงทุนเพิ่มอีกสักหน่อยนะเผื่อว่าเราจะได้เยอะกว่านี้เพิ่มผนังของบ้านนี้อย่างน้อยก็จะได้ดูเป็นบ้านมากยิ่งขึ้นเงินหมดแล้วค่ะเงินเหลือ33เหรียญหลังจากที่ฝนฟ้าคะนองจบลงนะคะแล้วเราก็ปล่อยให้เกมมันรันไปน้องๆเนี่ยจะหาอะไรมาให้เราได้นะคะ Collection Complete อะหาจน Collection Complete ก็มีไม่กี่อันเนี่ยคุณผู้ชมด้านหลังตรงนี้ก็มีเฮ้ยเอาหาข้างคือเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะคุณผู้ชมคือเราก็ตั้งกล้องค้างไว้เราไม่ได้มาหมุนดูข้างหลังว่าน้องๆหาของมาไว้ให้ข้างหลังด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปเปิดนะคะแล้ววางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเชียวพอเราเปิดมาทั้งหมดทุกอย่างเลยลองขายดูไหมว่าน้องๆจะทำเงิน เราเปิดแล้วเราเจอ Fire Opal ได้ด้วยเหรอคะคือมันก็เหมือนอุ๊ยกล่องสุ่มเฉยกล่องสุ่มจริงขายทั้งหมดได้ 1,604 เหรียญนะคะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะเพราะว่าเงินเท่านี้เราก็สามารถ effort บ้านเราได้ดีๆแล้วและนี่ก็คือบ้านของเราโดยรวมนะคะเรามีทุกอย่างแล้วนะคุณผู้ชมเราแทบจะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วสิ่งที่เราจะอัปเกรดได้เนี่ยก็คือโซนนี้ค่ะโซนกินข้าวค่ะเราจะเพิ่มเคาน์เตอร์ให้เขาได้แล้วประตูอันนี้อาจจะต้องขยับไปนิดนึงเพราะว่าตู้เย็นอันนี้เราอยากได้มากเลยนะอย่างน้อยมันก็เป็นตู้หัวเตียงได้อะงั้นเราต้องเอาพีซเข้ามุมนะคะไว้ทำกับข้าวแบบนี้แล้วตรงเนี้ยเราก็จะได้ใส่เตาไปให้เขาเตา580ค่ะ <laughs> เงินไม่มีเตา580งั้นเราอาจจะต้องให้น้องๆเนี่ยช่วยหาเงินให้เราต่ออีกสักหน่อยแล้วก็ใช้ชีวิตของเราลืมๆไปนะคะเอ้าแล้วฟ้าผ่าพังอีกแล้วอ่ะวันนี้โอ้โหฟ้าผ่านี่คือแบบไม่ไหวจะเกลียมีมะหมามาเราก็ต้องไปทักทายมะหมาหน้าบ้านของเราด้วยน้องๆมาทำงานกันแล้วนะคะ ฝุ่นก็มาหมาก็มาแมวก็มาคุยกับใครไม่ได้สักตัวเดียวทำไมเราสั่งอะไรแล้วเขาไม่ทำเลยอ่ะอันนี้เรางงมากเลยอ่ะไปเล่นกับหมาได้ป่ะนั่นมีหมามาหาของให้ละเดี๋ยวเราให้น้องหมาหาเยอะๆก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะได้ให้จิมี่มีเนี่ยไปเปิดทีเดียวหมาเป็นอะไรลูกเอาจะเล่นด้วยเดินหนีไปเฉยกลับกันหมดบ้านแล้วเราก็เอาขนนกน้องนะคะมาเปิดดูขายได้อีก255นะคะต่อชีวิตเราได้อุ๊ยมีหมาฝาแฝดด้วยชื่อเจ้าโคกับแฟรงกี้ อุ๊ยเป็นนิ่มเป็นหมาแมวจรทั้งนั้นเลยนะคะแล้วบ้านเราก็คือเล่นจนฝุ่นขึ้นอ่ะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันว่าเล่นมานานแค่ไหนแล้วอ่ะโอ๊ยฟ้าจะผ่าหมดเลยไม่ได้นะ คุณผู้ชมฟ้าผ่าหมดเลยนี่มีน้องให้ของมาด้วยอะโอ้ยไอ้ เทพเจ้าต่อแกนี่ก็ขยันผ่าจริงๆเลยไม่ไหวแล้วตื่นมาเปิดของสิได้มาอีก90เหรียญเราว่าเราสามารถ finish บ้านนี้ได้แล้วนะสิ่งที่เราจะทำนะคะเราก็จะทำให้บ้านนี้เล็กลงแบบนี้เติมเตาทำกับข้าวไว้ตรงนี้เลยไว้ตรงแมวเลยเพิ่มอะไรได้อีกอย่างรู้ไหมคุณผู้ชมเราจะเพิ่มที่ดูทีวีให้เขานะคะใส่ทีวีเพนกวินไว้1อันเพียงเท่านี้เราก็จะมีครบทุกความต้องการแล้วนะอามีมินั่งดูทีวีไปการที่จะให้น้องมาหมามาแมวมาช่วยเรานะคะการที่เราจะหวังพึ่งสัตว์ข้างถนนนะคะมาหมามาแมวทั้งหลายมาช่วยเราฝนฟ้าอากาศที่ไม่เคยจะเป็นใจเลยแต่เราเคยเล่น Lot Challenge นะคุณผู้ชมซีรีส์นั้นคือได้เงินจากหมาแมวเยอะมากน้องหากันกระจุยกระจายเลยนะคุณผู้ชมเราก็เลยคิดว่าวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็หาเงินโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วคุณผู้ชมลองนึกว่าถ้าเราทำงานไปด้วยหากิจกรรมอย่างอื่นทำไปด้วยวาดรูปขายไปด้วยหรือว่าจะทำอะไรก็ตามพอกบควบคู่กันไปด้วยมันจะทำให้เรารวยแค่ไหนกันเชียวนี่บ้านหลังเนี้ยเราหาเงินมาจากการที่ให้น้องๆเนี่ยนะคะมาฉี่มาค้นหาพุ่มนี้เท่านั้นเลยนะสภาพบ้านก็อย่างที่เห็นนะคะเต็มไปด้วยหมาแมวเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวก่อนแล้วเพราะว่าอัดมานานมากเลยน้องๆแทบจะไม่ช่วยเลย <laughs> แต่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันก็เท่านั้นเองนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ